สวัสดีครับผมวันนี้จะมาแนะนำนะครับวิธีหาเงินนะครับในเกม อันนี้นะครับอ่านชื่อไม่ออกนะครับว่าเกมอะไร <laughs> แต่ผมจะเรียกว่าเกมนักรบนะครับ วิธีหาเงินนะครับ เราก็จะเป็นการลงทุนนะครับทำธุรกิจนะครับผม ก่อนอื่นก็เข้าไปเมืองใดเมืองหนึ่งนะครับผม แล้วก็ กดเข้ามานะครับหน้านี้นะครับตาม คลิปได้เลยนะครับผม มันจะมาหน้านี้นะครับซึ่งนะครับแรกๆนะผมแนะนำว่าให้ทุกคนนะครับ ลงทุนทำธุรกิจนะครับเล้าไก่ไปก่อนนะครับกดซื้อนะครับประมาณ 25,000 นะเราจะได้ค่าตอบแทนประมาณ 1,200 นะครับ เงินตัวนี้มันจะออกประมาณ15วันหรือ30วันประมาณนี้แหละ หลังจากทุกคนเล่นไปเรื่อยๆก็ให้มาลงทุนตัวนี้นะครับ เยอะขึ้นนะ เราก็จะได้ค่าตอบแทนเพิ่มขึ้นมาตามไปด้วยนะ ซึ่งแรกๆนะทุกคนก็ถ้าเล่นเลเวล1นะ ทุกคนก็ ผมแนะนำว่าให้ทุกคนมาอัพ ความจุของทหารก่อนนะครับเนี่ยรูปที่เป็นรูปธงนะครับ แล้วก็ ต่อมานะครับก็จะเป็นพวก stamina นะ เนี่ย พวก stamina พวก speed นะครับส่วนอื่นๆเนี่ยยังไม่จำเป็นเท่าไหร่นะแล้วก็ถ้ากลางๆเกมมาเนี่ยผมแนะนำให้อัพ พวกลดการซื้อขายประมาณนี้ แล้วก็ ส่วนทหารนะผมแนะนำว่าให้เป็นทหารของพวก อะไรนะมองโกนะครับ เนี่ยทหารของพวกมองโกนะสีเหลืองๆนะครับผม เนี่ย ที่เป็นสีเหลืองๆนะครับ มองโกนะครับมันจะทหารเลเวล1นะของไอ้นี่นะมันจะเป็น มือธนูนะครับมันจะเก่งมาก ช่วงต้นเกมเราก็จะมีโอกาสชนะมากขึ้นนะ โอเค ก็ให้ทุกคนเก็บเงินแล้วก็มาลงทุนตรงนี้นะ ก็จะได้ค่าตอบแทนนะครับผม ซึ่ง ผมแนะนำว่าถ้าเราลงทุนไปเยอะๆเนี่ย เรา พยายามให้เอาทหารที่เรา ปั้นมาเนี่ยไปฆ่าตัวตายเลยนะครับแล้วเราจะมีอยู่คนเดียวใช่ไหมเราจะไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะครับ นั่นแหละคือประเด็นสำคัญแล้วเราก็จะได้เงินเนี่ยจำนวนเต็ม เข้ามาเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ บาย